สวัสดีค่ะ sps027 นะคะ คลิปนี้มาต่อคลิปที่ 4 ตัวเสื้อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ถักเหมือนกันขึ้นมา 2 ชิ้นเลย คลิปที่ 4 จะมาสอนในชั้นที่ 4 เนี่ยนะคะ ค่ะ จากจุดที่เราจบไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ค่ะ ก็ขึ้นโซ่ 5 นะคะ โซ่ 7 เป็นหลักตรงนี้ด้วย 2 โซ่ 2 นะคะ โซ่ 7 แล้วก็มา X ลงตรงติ่งที่ 2 ค่ะ จากจุดที่เราหยุดไว้ครั้งที่แล้วค่ะ ขึ้นโซ่ 7 เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 พลิกงานกลับทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วก็มา X ที่ติ่งที่ 2 ค่ะ จุดเริ่มต้นงานนะคะ แบบนี้ ต่อไปก็โซ่ 5 ถักตัวขั้นลายขึ้นมา 3 หลักในจุดเดียวกัน นะคะ ตรงจุดที่ขยายขึ้นมา 2 ห่วงแบบนี้นะคะ ลายต่อไปก็โซ่ 5 X ที่ติ่งที่ 2 โซ่ 5 แล้วไป X ที่ติ่งที่ 5 นะคะ โซ่ 5 แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลายปกติ มีขยายออกด้านข้างไป 2 ห่วงแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งลายนะคะ ลายต่อไปหลังจากนี้ก็จะเหมือนเดิมไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงตัวที่ 12 เลยนะคะ โซ่ 5 X ลงตรงติ่งที่ 2 โซ่ 5 ไป X ที่ติ่งที่ 5 นะคะ โซ่ 5 แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย 3 หลัก เนี่ยค่ะ แถวที่1ของชั้นที่4นะคะ ลายต่อไปเหมือนกันไปเรื่อยๆค่ะ 3ห่วงไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวมาสังเกตตอนจบงานนะคะ วนมาจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ ของคนถักตัวที่12นะคะ ก็โซ่5แล้วก็ลงติ่งที่2นะคะ โซ่5แล้วไปติ่งที่5โซ่5ตัวขั้นลายขึ้นมา3หลัก จุดที่เพิ่มมาค่ะ โซ่5 x ที่ติ่งที่2เสร็จแล้วก็โซ่5พันหัวเข็มขึ้นหลักลงไปที่ช่องสุดท้าย ปลด2ครั้งได้เลยนะคะ แบบนี้ ค่ะ จบแบบนี้นะคะ จบได้ลายขยายออกมา2ห่วง แล้วเสร็จแล้วก็จะ ขึ้นโซ่4แล้วก็ขึ้นพัด8หลักค่ะ จากจุดที่เราหยุดเลยนะคะ ขึ้นโซ่4ขึ้นมา พลิกงานกลับนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ขึ้นพัด8หลักในห่วงแรกได้เลย X ลงไปที่ห่วงนะคะ เราจะได้พัดเพิ่มมาข้างละ1ตัวนะคะ ข้างขวา1ตัว แล้วก็ข้างซ้าย1ตัว ที่ชั้นที่4เนี่ยนะคะ ต่อไปก็จะลายปกติแล้วค่ะ ก็โซ่5 ข้ามตัวขั้นลายมา แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นลักขึ้นพัด8หลักค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 X ลงที่ห่วงนะคะ แล้วก็โซ่5ข้ามตัวขั้นลายมา เหมือนเดิมนะคะ ก็พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นพัด8หลัก X ที่ห่วงแล้วก็โซ่5ข้ามมา X ที่ห่วงนี้ค่ะ ลายเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายสุดท้ายนะคะ ลายสุดท้ายจะถูกเพิ่มขึ้นมา จะกลายเป็นพัด14ตัวนะคะ ถ้าท่านที่เริ่มมา12ตัวเหมือนคนถัก ก็จะได้พัด14ตัวที่ชั้นนี้ค่ะ มาถึง2ดอกสุดท้ายก่อนจบแล้วนะคะ ตรงนี้ดอกที่13พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น8หลักได้เลยค่ะ 2 4 5 6 7 8 เสร็จแล้วก็ X ลงไปที่ห่วงนะคะ โซ่5ข้ามมาตรงนี้ ตัวสุดท้ายค่ะ พันหัวเข็มขึ้น8หลักนะคะ ได้8หลักแล้วก็โซ่1นะคะ ขึ้นหลักลงตรงโซ่ที่2ค่ะ จบงานแถวที่2ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วมาต่อแถวที่3นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ขึ้นมา โซ่3ถักหลักที่2แล้วก็โซ่2เพื่อที่จะขึ้นพัดตัวนี้นะคะ โซ่3ค่ะ พลิกงานกลับ ถักหลักที่2ลงจุดเดิมเลยนะคะ เพื่อให้งานขยายออกมา ต่อไปก็โซ่2ค่ะ แล้วก็ขึ้นที่หลักที่2ขึ้นติ่งปกตินะคะ เดินติดกัน6หลัก แล้วก็โซ่1ค่ะ X ลงไปที่ห่วง จุดเริ่มต้นงานได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพัดตัวต่อไปเป็นปกติแล้วนะคะ ก็โซ่1ขึ้นตรงหลักที่2เดินติดกันไป6หลัก ขึ้นติ่งปกติค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่1 X ลงไปที่ห่วง นี่นะคะ ลายต่อไปก็ถักเป็นพัดปกติได้เลยนะคะ มีทะแยงออกด้านข้างเท่านี้เอง ค่ะ ถักวนไปจนถึงพัดตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจบงานตัวสุดท้ายให้ดูนะคะ ตัวที่ 14 เลยนะคะ ตัวนี้ตัวที่ 1 2 จาก 3 ไปจนถึง 13 ถักเหมือนตัวนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย ค่ะ 2 ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ก่อนจบงาน โซ่1แล้วก็ขึ้นหลัก 6 หลักปกติค่ะ หลักที่ 6 นะคะ แล้วก็โซ่ 1 x ลงไปที่กลางห่วง ดอกที่ 13 โซ่1ค่ะ มาที่ดอกที่ 14 นะคะ ขึ้น 6 หลัก แล้วก็ขึ้นติ่งปกติเลย ได้ 6 หลักแล้วนะคะ แล้วก็โซ่1ลงไปในช่องหลักแรก เสร็จแล้วหลักที่2ยึดกับโซ่ค่ะ แล้วก็จบงานชั้นที่ 4 นะคะ ถักขึ้นมา2ชิ้นเลยนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังถักเหมือนกัน คลิปนี้ถึงชั้นที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวชั้นที่ 5 เรามาต่อกันในคลิปถัดไปนะคะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวก็มาต่อกันที่ ชั้นที่ 5 คลิปต่อไป คลิปนี้ถึงตรงนี้ ค่ะ เตรียมงานขึ้นมา2ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บประกบกันชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ เจอกันอีกทีคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ